สิบ เทคนิคทะลวงน้ำหนักนิ่งนะครับครับหรือว่าลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามที่ไม่สำเร็จ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง สิบ เทคนิคทะลวงน้ำหนักนิ่งนะครับ ใครมีปัญหานะครับโยโย่น้ำหนักนิ่งค้างนะครับ หรือว่าลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามที่ไม่สำเร็จ หรืออยากที่จะหายจากโรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดนะครับ บอกเลยครับว่าคลิปนี้สำคัญมากๆ โอเคครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ สิบ เทคนิคทะลวงน้ำหนักนิ่งนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาน้ำหนักนิ่งนะ หรือว่ามีโยโย่หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะอยากจะหายจากโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยนะครับเบาหวานความดันไขมันนะครับ คลิปนี้สำคัญมากนะครับ เทคนิคข้อที่หนึ่งครับ อัปเกรด low carb high fat diet นะครับ คือโดยปกติเนี่ยถ้าท่านอยากผอมหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับ low carb high fat diet หรือกินแป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันดีสูงเนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว แต่การอัปเกรดคืออะไร การอัปเกรดก็คือ หนึ่ง คือทานอาหารให้หลากหลาย สอง คือมีวันที่ทานแป้งแบบ น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อวันด้วย หรือบางวันน้อยกว่า หนึ่งร้อย กรัมต่อวันนะครับ หรือบางวันน้อยกว่า ห้าสิบ กรัมต่อวันนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปหลอกร่างกายของเรา นั่นเอง แต่โดยพื้นฐานยังต้องทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำอยู่นะ ไม่ใช่ว่าทานเยอะแบบสุดๆได้นะครับ แล้วก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ย ร่างกายของเราเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นในการใช้ไขมันมาเป็นพลังงานมากขึ้นนะครับ จะทำให้ภาวะน้ำหนักนิ่งนั้นลดลงนั่นเองนะครับ มาต่อกันข้อที่สองครับ คือ flexible ไอ เอฟ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ ไอ เอฟ แล้วน้ำหนักค้าง เช่น สิบหกทับแปด ทำแล้วค้าง ให้เพิ่มเป็น ยี่สิบทับสี่ วันเว้นวัน สิบหกทับแปด ยี่สิบทับสี่ สิบหกทับแปด ยี่สิบทับสี่ แบบนี้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์น้ำหนักจะลง หรือถ้าใครก็ตามที่ทำเยอะอยู่แล้ว เช่น ยี่สิบทับสี่ หรือทำ โอ แมด one meal a day เยอะอยู่แล้ว ท่านอาจจะ step down ลงมา คือลดลงมา อาจจะมีบางวันทำเป็น สิบสี่ทับสิบ หรือ สิบสองทับสิบสอง สลับวันไปมา เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะครับในการเผาผลาญไขมัน เผาผลาญพลังงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ High Intensity Interval Training นะครับ ใครน้ำหนักนิ่งตัวนี้ช่วยได้มากนะครับ นั่นคือออกกำลังกายแบบหนักสลับเบานะครับทำเนี่ยประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ทำ ห้ารอบนะครับ ทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างแรงเลย เร็วเลย ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate อย่างผมอายุ สี่สิบสี่ เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราวๆนี้นะครับ ซึ่งใช้เวลา หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ เช่นวิ่งเร็วๆ หนึ่ง นาที แล้วพัก สาม นาที แล้ววิ่งเร็วๆ หนึ่ง นาที พัก สาม นาที ทำแบบนี้ ห้ารอบ มันจะตกเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที สัปดาห์หนึ่งไม่ควรเกิน สอง ครั้งนะครับ แบบนี้จะเผาผลาญไขมันได้ดี ระบบเผาผลาญดีมาก น้ำหนักนิ่งเนี่ยทะลวงกันสุดๆเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ โปรตีนธรรมชาติหลากหลายครับ อันนี้สำคัญมาก ใครทานผงชงอยู่แล้วน้ำหนักนิ่ง สิ่งที่ท่านต้องเลิกก่อนเลยคือไอ้ผงชงนั่นแหละนะครับ มันกระตุ้นอินซูลินสูง แล้วท่านจะทานไม่เสร็จไม่สิ้นเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวประจำอ่ะนะครับ แต่ว่าเงินใครเงินมันเนาะ แล้วแต่นะฮะ ซึ่งตัวโปรตีนที่ผมแนะนำนะฮะ หมูเห็ดเป็ดไก่อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ โปรตีนจากพืชได้นะครับ ถั่วเทมเป้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อาหารทะเลได้หมดเลย ไข่ได้หมดเลยนะครับ ดีเลย แต่กินสลับสลับหลากหลาย เครื่องในได้ไหมได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ปลาไขมันดีสูงได้ไหมได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เนื้อสัตว์นะครับติดมันนิดหน่อยดีกว่าไม่ติดมันเลย เพราะว่ากระตุ้นอินซูลินต่ำกว่านั่นเองนะครับมาต่อกันนะครับ ข้อที่ ห้า นั่นคือผ่อนคลาย relax นะครับ ถ้าท่านเลือกวิธีการที่ทำให้ท่านเครียดมากๆ เช่นคุมน้ำหนักรุนแรงมาก ออกกำลังกายเยอะมากนะครับ หรือว่าเครียดกับการลดน้ำหนักมาก คอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่งนะครับ ให้ท่านสบายๆนะครับ พยายามลดความเครียดตรงนี้ลงนะครับ ท่านจะหยุดภาวะน้ำหนักนิ่งได้ง่ายกว่านะครับ เครียดไปยิ่งน้ำหนักนิ่งนะครับ ปล่อยไหลสบายๆนะครับ ทำตามความรู้ที่ถูกต้องแบบนี้น้ำหนักลงแน่นอนนะครับ ข้อที่หกครับ นั่นก็คือการฝึกกล้ามเนื้อหรือ weight training ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนะครับมีภาวะน้ำหนักนิ่ง ท่านต้องเพิ่มเตาเผาพลังงาน และกล้ามเนื้อคือเตาเผาพลังงาน การเล่น weight training สัปดาห์ละ สองถึงสาม วันนะครับ วันหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แบบนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ ต่อกันที่ ต่อกันที่ข้อที่เจ็ดครับ นั่นก็คือเรื่องของการดื่มน้ำครับดื่มน้ำเนี่ยถ้าท่านดื่มกว่าน้อยกว่า สอง ลิตรนะ ไม่มีวันเลยที่จะลดน้ำหนักได้ อย่างน้อยเนี่ยมี สองจุดห้า ถึง สาม ลิตร ผมแนะนำเลย น้ำอะไรได้บ้าง น้ำเปล่า น้ำแร่นะครับ ชาเขียว ชาจีน ชาขาว ชาดำ ไม่เติมน้ำตาลนะครับ กาแฟดำนะครับ น้ำผสม apple cider vinegar น้ำผสมเกลือชมพู สลับสลับกันทานให้หลากหลายนะครับ อย่าไปทานอะไรอย่างเดียวตลอดเวลา กินให้มันหลากหลายชีวิตเรานะฮะ มันต้องมีความสุขด้วย มาต่อข้อที่แปดครับ หยุดน้ำตาลทุกชนิด รวมทั้งสารทดแทนความหวานครับเพราะมันจะกระตุ้นอินซูลินของท่าน และอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้หยุดด้วยนั่นคือผงชูรสกระตุ้นอินซูลินยิ่งกว่าน้ำตาล ทำให้การลดน้ำหนักของท่านเนี่ยหยุดชะงักแน่นอนครับ ข้อที่เก้าครับ นั่นคือเรื่องของการนอน ถ้าท่านนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงแล้วท่านน้ำหนักนิ่ง นั่นคือสิ่งที่ท่านสมควรได้แล้ว เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง คอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งมาก ระบบเผาผลาญแย่นะครับ ร่างกายไม่โอเค การที่ท่านจะอ้วนขึ้น การที่ท่านจะน้ำหนักนิ่ง มันเป็นเรื่องตรงไปตรงมา ดังนั้นอยากผอมนอนจำเป็นมากๆนะครับ การนอนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่ท่านต้องตั้งใจทำวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ เวลา สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า โกรทฮอร์โมนจะหลั่งได้ดีแบบสุดๆ ฮอร์โมนเผาผลาญจะดีแบบสุดๆ และสุดท้ายข้อที่สิบครับ เป้าหมายท่านต้องยิ่งใหญ่เพียงพอ ถ้าท่านมีเป้าหมายแค่ลดน้ำหนัก สาม โล ห้า โล เจ็ด โล สิบ โล แล้วเลิก แบบนี้ไม่เข้มแข็งพอครับ เป้าหมายที่ดีนะครับ สุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ สามารถที่จะไม่เป็นภาระลูกหลาน ดูแลตัวเองได้จนแก่เฒ่านะครับ หุ่นดี ดูดี ผิวดี ผิวพรรณดี ชะลอวัย ย้อนวัยนะครับ จะได้มีการเรื่องของถ้าเราน้ำอายุไม่มากเนี่ย การโปรโมทในการทำงาน การที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย แบบนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมอีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิบ ข้อนี้ครับ ผมมั่นใจว่าจะช่วยให้ท่านนะครับ ทะลวงน้ำหนักนิ่งได้แน่นอน โอเคครับ พร้อมแล้ว ไป ลุยกัน